สวนเพิ่นปลูกทุกอย่าง
นี่หน่อ หน่อกล้วยไข่เนี่ย
สวนผสมผสาน
เอาหน่อขนาดนี้เนาะ ขนาดนี้เนาะ หน่อนี่เนาะ เนี่ย
เจ้า
ก็ได้
เจ้า
บางเลน นี่ก็เหมาะ แต่
มันน้อยว่ะ
ที่เฮาซื้อมาสามถุงมาเนี่ย เนี่ย เตี้ย
มันน้อยกว่า มัน เอานี่ บ่รอดว่ะพี่จัน
หั้นก็แม่นนะ เนี่ย กล้วยไข่ แต่ว่าเจ้ยไว้หลายต้นนะว่าเตี้ย
ฮะ
เอาไว้สามต้นสี่ต้นเนี่ย ก่อหนึ่งอะ ถ้าไว้เยอะเครือมันน้อย
อ๋อ บ่
เออ
อ๋อ มีทุกอย่างในสวนพี่จัน
เขาบ่ฮื้อ อันนั้นกล้วยหอมทอง เกี่ยวเนี่ย หอมทอง
มีทุกอย่างเลย
อันนี้ส้มโอ เนี่ย
ปลูกง่าย
ข้างหลัง อันนี้รุ่นหลงกล่องเม็ดมัน
แล้วเม็ดมันหล่นไว้ หัดทิ้งไว้
เออ
มันขึ้น
ขึ้น เดี๋ยวเนี่ยมันจะขึ้น อ๋อ ถ้าเป็นนะ มันจะเป็นตัวเพศเลยเด้อ เป็นตัวลุ่ม
อ๋อ โอ้
เป็นพวงเป็นพวง ขนมของเอสอยู่หั่นเนี่ย เป็นหลักของเอส
มีทุกอย่างในสวน
นี่ต้นเงาะนะเนี่ย เงาะสามต้น ตายไปต้นหนึ่งน้ำท่วม
เออ
นี่เป็นดอกแล้วเนี่ย
เพาะเม็ดก่อ
อันนี้
ต่อกิ่ง
ตอน
อ๋อ
ก้า 100 ไป นี่น่ะ
โอ้ ยังทนอยู่เนี่ยนะพี่จัน
เนี่ยเป็นดอกแล้วปีแล้วนี่น่ะ เออ หั้นนั่นต้น หั้นต้นตายน้ำท่วม ถ้าน้ำท่วม
มีทุกอย่างในสวนนี้ 2 ไร่
มีตายอ่ะ ต้นนั้นตาย ต้นนี้สองต้นนี้บ่ตาย
เออ มันรอดแล้ว
ปลูกไปแล้ว ก็เป็นน้ำท่วม ถ้ามีป่ามันจึงตาย โอ้ มันก็ต้นตาย
มีทุกอย่างในสวน สวนผสมผสานมีทุกอย่าง
นี่บ่โอใส่น้ำผึ้งนั่น
มี
บ้านก็ใส่น้ำผึ้ง
มีเงาะ มีส้มโอ มีส้มเกี้ยง กล้วยหอมทอง กล้วยหอม
นี่ อันนี้ชะอมเนี่ย เลาะหัวนี่มาทางนั้นเลย
เออ ชะอม
นะ ชะอม
ชะอมก็มี
ออกมาตาม
ชะอมบักลิ้นฟ้า
เข้ามานี่หน่อย
อินทผลัม อินทผลัม
รำคาญ รำคาญเมียบ่น
เออ เออ ยอดชะอม
หูบ่ดีมันต่างหากอะ
ยอดชะอม ชะอมริมรั้วเนี่ย หลาย
จะได้ยิน
หลายต้นอยู่เด้ นี่ส้มเกี้ยง สวนผสมผสานในของเพิ่น มีทุกอย่าง คนเอ้ย สวนบ้านพี่จัน พี่จันจาวเหนือ ต้นบักลิ้นฟ้า ส้มเกี้ยง ส้มเบือ หวานบ่พี่จันนี่ มันเน่าแล้ว มันหล่นทิ้งแล้ว เน่าแล้วนี่ อันนี้เน่าแล้วเพื่อนๆ นี่ มันหวาน
หวานดี
หวาน
เออ หวาน
ส้มโอ ส้มโอ ส้มเกี้ยง